สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสวนทุเรียนหน้าฝน สวยกันหรือยังแทงยอดแทงใบกิ่งขยายลำต้นขยายกันหมดแล้วใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมจะ พามาทำความรู้จักกับเจ้าไตรโคเดอร์ม่านะครับไอ้เจ้าไตรโคเดอร์ม่าเนี่ย มันเป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อราแต่จัดอยู่ในประเภทเชื้อราดีนะครับเชื้อราดีที่ ไป ทำลายเชื้อราร้ายนะครับ ที่ จะมากินทุเรียนของเราอย่างเช่นไฟทอปเทอร่านะครับไอ้เจ้าไฟทอปเทอร่า มัน ไอ้ตัวเนี้ยมันก็เป็นเชื้อราแต่ว่ามันเป็นเชื้อราร้ายที่มันกินต้นทุเรียนของเรานะครับมัน อาการเริ่มต้นของเขาอ่ะไอ้เจ้าที่เจอไฟท็อปกินก็คือมันจะกินตั้งแต่โคนต้นระบบรากหรือว่าลำต้นอย่างเงี้ย ตรงลำต้นนะครับถ้าเกิดมันโดนไฟท็อปกิน มันจะเป็นที่ เป็นเปลือกดำๆแล้วก็มีน้ำเยิ้มออกมา ตอนนั้นนะครับไฟทอปเทอร่ากินต้นของเราแล้ว ครับ เรามีวิธีป้องกันไม่ให้ไฟทอปเทอร่า กินต้นทุเรียนของเรานะครับผมจะกล่าวต่อไปนี้ก็คือการใช้งานของ ไตรโคเดอร์ม่า อย่างเดียวเลยนะครับคลิปนี้มีแค่ไตรโคเดอร์ม่าตัวเดียว ส่วนรูปร่างหน้าตาของไอ้เจ้าไตรโคเดอร์ม่ามันเป็นเหมือนผงแป้งขาวๆ ตามท้องตลาดผมว่าก็น่าจะหาซื้อได้ไม่ยากนะครับตามร้านขายปุ๋ย เข้าไปที่ร้านก็บอกว่าขอซื้อไตรโคเดอร์ม่าหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะบรรจุภัณฑ์มาในรูปแบบเป็นผงเป็นผงแป้งนะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ100กรัมต่อ100กว่าบาท ผมว่ามันก็ พอซื้ออยู่ครับไม่แพงเท่าไหร่100กรัมก็ใช้ได้เยอะอยู่ ถ้าเกิด ผสมกับปุ๋ย25กิโลกรัมก็ถุงหนึ่งนะครับถุงหนึ่ง25กิโลกรัมต่อไตรโคเดอร์ม่า100กรัมนะครับที่ผมใช้อยู่ที่สวนนะครับ ส่วนท่านใดที่ใช้แบบไหนผมก็ ไม่ขอล่วงเกินนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมจะพูดในคลิปนี้เป็น สิ่งที่ผมทำอยู่ที่สวนของผมนะครับผมก็เลยอยากจะแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากวิธีการ ใช้งานก่อนเลย คือผมไปดูสวนอยู่สวนหนึ่งเป็นเพื่อนที่ทำทุเรียนด้วยกันนะครับ ชื่อคุณพ่อ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะเพราะมันหลายสวนที่ผมไปดู สวนนั้นก็คือ คุณพ่อเขาถูกแนะนำมาให้ใช้ไตรโคเดอร์ม่าโดยการผสมน้ำและก็ฉีดพ่นตามใบตามยอด ตรงนั้นผมมองว่ามันเป็นการใช้งานที่ เห็นผลหรือว่าได้ผลน้อยที่สุด ในความคิดของผมนะครับ ส่วนการใช้งานไตรโคเดอร์ม่าที่จะให้เห็นผลดีที่สุด ผมจะแนะนำอยู่แค่2วิธี ก็คือ 1 ผสมกับปุ๋ย เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ เป็นปุ๋ยชีวภาพ ไม่ต้องผสมกับปุ๋ยเคมีนะครับ ไตรโคเดอร์ม่า มันจะเจริญเติบโตได้ดีกับปุ๋ยชีวภาพ อย่างเช่นปุ๋ย มูลไข่ไก่ ในที่นี้ผมแนะนำอยู่ปุ๋ยแค่ตัวเดียวก็คือปุ๋ยมูลไข่ไก่เท่านั้นนะครับ อย่าไปเอาปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ย มูลแกลบอย่างเงี้ย นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบบ้านเรานั่นแหละ ไม่ควรจะใช้นะครับ อย่างที่ท่านรู้ดีว่าปุ๋ยขี้ไก่แกลบ มัน เป็นระบบฟาร์มปิด ขออภัยครับ มันเป็นระบบเลี้ยงไก่แบบกินเนื้อใช่ไหมครับ แบบไก่กินเนื้อแล้ว เขาก็จะเลี้ยงตามพื้นดินแล้วทีนี้พอเขาล้างคอก เขาก็ใช้โซดาไฟ ตัวนั้นมันจะติดมากับ มูลไก่ด้วย มีทั้งขี้แกบ มีทั้งโซดาไฟมันตีมาด้วย แล้วเราเอามาใช้ต้นทุเรียนของเรา มันจะเกิดเชื้อราได้นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ใช้มูลไก่ไข่เท่านั้นนะครับ มูลไก่ไข่ก็คือเขาเลี้ยงระบบฟาร์มที่แบบว่า แบบ ยังไงอะแบบ เวลาไก่มันขับถ่ายหรือว่ามันขี้อย่างนี้ มันขี้ใส่ตรงเป็นระบบรางใช่ไหมครับ ระบบราง เวลาเขา ทำความสะอาดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต้องใช้พวกโซดาไฟ นะครับ ว่าจะพูดเรื่องไตรโคเดอร์ม่านอกเรื่องไปเยอะเชียว โอเคครับ ผมพูดถึงวิธีการใช้งานนะครับ ผมแนะนำอยู่2วิธีการ ก็คือผสมกับปุ๋ยเป็นปุ๋ยไข่ไก่25 กิโลกรัม นะครับ25 กิโลกรัมต่อไตรโคเดอร์ม่า100 กรัม 100 กรัมราคาอยู่ประมาณ100 กว่าบาท หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยใกล้ๆบ้านท่านนะครับ น่าจะมีอยู่ ผสมเสร็จแล้ว เรา นี่ครับ เอามาโรยไว้ตรงโคนต้นเลย เอามากระจุกไว้เลย กระจุกไว้ สัก โอบมือหนึ่งก็ได้ อย่างเงี้ย เอาโป๊ะไว้เลย ตรงโคนต้น นะครับ เดี๋ยวเขาจะเจริญเติบโตเอง แล้วก็วิธีที่2ก็คือ ผสมน้ำ100 กรัมต่อน้ำ20 ลิตร นะครับ หรือ25 ลิตรก็ได้ ผสมเสร็จแล้ว ฉีดตามโคนต้น ตามลำต้น แล้วก็ตาม โคน ตรงโคนดินนะครับ เนี่ย รอบโคนต้นนะครับ ไม่ต้องฉีดตามใบนะครับ ไม่ต้องฉีดตามใบเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็โดนแดดเผาอยู่ดี ครับเชื้อราไอไตรโคเดอร์ม่าเขาชอบความชื้นถ้ามันมาเกาะอยู่ตามใบเดี๋ยวมันก็ตายแต่ถ้าเกิดมันอยู่ตรงชื้นๆตรงร่มๆหน่อยเงี้ยมันพอจะมีโอกาสรอดนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานมีอยู่2วิธี ก็คือผสมกับปุ๋ยเป็นปุ๋ยชีวภาพมูลไข่ไก่25 กิโลกรัมต่อไตรโคเดอร์ม่า100 กรัมนะครับแล้วก็ วิธีที่2คือผสมน้ำฉีดตามโคนต้นตามรอบทรงพุ่มไม่ต้องฉีดใบนะครับ100 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรถึง25 ลิตร โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอทิ้งไว้สั้นๆเพียงเท่านี้กับ ประโยชน์ของไตรโคเดอร์ม่านะครับควรจะมีประจำไว้ที่สวนทุกท่านนะครับ ส่วนวิธีการ ไม่ใช่สิครับส่วนเราจะใช้ในช่วงไหน ผมแนะนำว่าช่วงหน้าฝน นี่แหละครับเพราะว่ามัน เราต้องเลี้ยงไตรโคเดอร์ม่าให้มันเจริญเติบโตให้มันทันหน้าหนาว ให้มันทันหน้าหนาวเพราะว่าถ้าเกิดหน้าหนาวไปแล้ว มันโดนลมหนาวมันโดนอากาศหนาวทุเรียนของเรามันจะโทรม พอโทรมเสร็จปุ๊บไฟทอปธอร่าเข้ากินทันที ถ้าเกิดเรามีไตรโคเดอร์ม่าเลี้ยงไว้ก่อนแล้วมันเจริญเติบโตก่อนแล้วไอ้เจ้าไฟทอปเทอร่ามันก็จะทำลาย ต้นทุเรียนเราในช่วงอ่อนแอไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นแหละ ที่สวนผมทำอย่างนี้นะครับคือผมเนี่ยผมเริ่มเลี้ยงไว้แล้วผ่าน เริ่มเลี้ยงไว้ประมาณ1เดือน1เดือนแล้ว พอดี ใส่ไปเรื่อยๆเดือนหนึ่งผมจะใส่ครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งจะใส่ครั้งหนึ่งพอดีมันหมดฝนจะเข้าหน้าหนาวไตรโคเดอร์ม่าเราเนี่ย มีเยอะแล้วในสวนเราน่าจะเจริญเติบโตได้เยอะแล้วมันก็จะ ป้องกันไฟทอปเทอร่า ที่จะเข้าทำลายทุเรียนของเราในช่วงหน้าหนาว นะครับหน้าฝนมันก็กินนะครับไฟท็อป ตรงนี้ ประมาทไม่ได้นะครับไฟทอปเทอร่ากินแล้วมีปัญหาแน่ๆต้นทุเรียนเราโทรมลงอย่างเห็นได้ชัดเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆมี ข้อมูลดีๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปนำเสนอแล้วก็แชร์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวนลุงเลิศต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกัน ไปแล้วครับบ๊ายบาย